มันสั่น เล่นกัน
อัญชัน อัญชัน
แล้วก็
อัญชัน
เอามือ
อัญชัน ไหนสงสัยเฮียดิน
ไว้ หมึกนี้ หมึกอีก หมึก
เจ๊
ลงตรงนี้อีก อยู่ทางข้อครู
ดูดิดูเฮียดินนี่เฮียดินทำอะไร
น้ำ
เฮียดินมองทับน้องแล้วลูก คุยกับน้องดิ คุยกับน้องมาดิ
นกบินไว้ นกยายบินสูง นวลเนียน
ทำน้องเบาๆแล้วลูก
ปิงทะเลบิน
คือตัวอะไร
ปิงทะเล มันบินได้ ชายหาดมีเป้าหมาย
นี่พ่ออัดวิดีโอ อ่ะดีมาดู